พี่สุวรรณอยู่ สุรินทร์กำลังนั่งเบิ่งรายการพวกเขาอยู่
ครับ
นะครับแล้วอาจารย์นิตยาอันนี้อยู่จังหวัดตรังนะครับพี่ฉัตรพรนี่อยู่ประเทศออสเตรเลีย
ครับ
นะครับเพิ่นบอกว่าพ่อใหญ่ถอคือรูปหล่อแท้มื้อนี้ใส่แว่นตาคือเท่แท้
<laughs> ขอบคุณครับ
บ่แม่นข่อยบ่เล่นเด้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อีหลีเด้จ้าสอนเด้อีหลีเด้บ่ข่อยบ่เล่นเด้
ครับครับโอ้นะครับตาแหลมตาแหลมคมมากนะครับ
ทุกมื้อนี้โลกมันยุค globalization โลกไร้พรมแดนสามารถเว้าจากัน
ครับผม ครับ
ผ่านโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้
ย่อโลกเข้าหากัน
นะครับ แม่น
ครับผม
อ่ะบัดนี้
ตะกี้สัวสีฮอดกันนะครับพี่น้องส่งจดหมายไปฮอดนะครับบอกว่าป่วยใกล้สิตายแล้วตอนนี้มาเบิ่งใจแนวซะนี่ไปฮอดพอดีไงพระเขาพอดีสมัยก่อนนะบ่ทันกันนะครับสมัยกูเมื่อเนี่ยครับป่วยงับๆอยู่นี่นั่งเครื่องแวบถึง
ครับ
สมัยก่อนนี่ส่งจดหมายไปฮอดนะครับไปหาญาติพี่น้อง
โทรเลข ตะกี้ส่งโทรเลขไปหาซอสิฮอด5
<laughs> ครับ
มื้อ 6 มื้อ 7 มื้อก็สิฮอด
ไปฮอดไงพระเขาพอดี
ลังเทื่อข่อยอยากเมื่อบ้านเปลี่ยนเป็นตำรวจอยู่กองร้อย
อืม
ให้แม่นี่เขียนจดหมายไปว่าตัวว่าเจ้าของป่วยครูฝึกจังสิปล่อยมาบ้านอันนั้นคือสมัยก่อนแต่ทุกมื้อนี่ยกหูโทรศัพท์หากันเจ้าว่าสิเว้าเรื่องไหนก่อนนี่
อืม เออ ครับ ครับมีเรื่องอะไรล่ะหลายอย่างหลายแนวอยู่ตัว
กับประเภทนี้เห็นบ่
นะครับเพราะท่านได้เว่าอันนี้มันดีกว่าเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องสะก้อนนะครับพายุพัดถล่มนะครับอำเภอแจ้ห่ม
แจ้ห่มซะเนาะ
แจ้ห่ม
เพราะมันแจ้ห่มอันนั้นมันผักห่มแล้วอันนี้แจ้ห่ม
<laughs> หลายชั่วโมงนะครับไร่ข้าวโพดพังราบนะครับกว่า200ไร่นะครับพี่น้องครับมาไปเบิ่งน้ำกันนะครับพี่น้องแจ้ห่มลำปางนะครับ
ครับ ครับ
เลยอุตรดิตถ์ไปหน่อยนึงนะครับตอนนี้แฟนคลับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับอำเภอเมืองนะครับตำบลคุ้งตะเภานะครับนั่งเบิ่งกันเสียแตกยุ่มบึมเบิ่ม
ครับ ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยแล้วก็โชคดีถ้าใครดูช่องฟ้าวันใหม่รวยกันทุกคนรวยแล้ว
นะครับ ครับผม ครับรวยอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพี่อึ่งนะครับพี่อึ่งนี่เชื้อเจ้านะครับงวดที่แล้วได้ข่าวว่ารวย200,000
อ๋อเจ้ามือนี่บ่
เจ้ามือ <laughs> นะครับน้าอึ่งนะเชื้อเจ้านะครับรวย200,000นะครับรวย 200,000นะครับ15
ครับ 15ใช่ไหม
นะฮะ มาไปเบิ้งครับนายนพดลนะครับคำเมืองบุตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุขนะครับอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง พร้อมเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอแจ้ห่มครับพี่น้องโบยเล่าผสมไทยครับเทนอบานี้ครับนำเจ้าหน้าที่เร่งออกสำรวจความเสียหายหลังเกิดพายุและลมกรรโชกแรงหลายชั่วโมงติดต่อกันเมื่อนี้ข้าวโพดกำลังสิได้หมากได้ผลกับพี่น้องครับนี่
ครับ
แห่งถูกแห่งซ้ำเนาะนี่เนาะนะครับพบว่าลมแรงพัดเอาต้นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ ปีที่แล้วมานี่รวยกันเยอะเลยนะครับเจ้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พ่อใหญ่จ่าพงนะครับราคาก็พอใช้ได้นะครับได้เป็นกอบเป็นกำนะครับซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังแก่นะครับและใกล้สิเก็บเกี่ยว
ครับ
ผลผลิตแล้วนะครับกว่า200ไร่นะครับหาหมู่บ้านนะครับหักล้มและเนรนาดเสียหายทั้งหมดเนื่องจากต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นทับบ้านเรือนและบ้านเลื่อนนี่ถูก70หลังคานะครับลมพัดแรงนะครับกระเบื้องปลิวละลิ้วลอยละล่องเลยนะครับพ่อใหญ่จ่าพง
ครับผม
70หลังคาเลื่อนนะครับมันก็มากกว่า60อยู่แล้ว
โอ้ยมันก็แม่นแล้วเนาะบอกอีกกระเทือกอีก
ครับ เบื้องต้นทางองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สุกนะครับเพิ่นก็ได้เร่งประสานงานนำกระเบื้องแจกให้ผู้ประสบภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและอาจจะมีฝนตกลงมาอีกจาก นะครับยังเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเพิ่นว่าจังซี่พร้อมกันนี้นะครับก็ได้ให้ท้องถิ่นเร่งสำรวจความเสียหาย ของพืช ทางการเกษตรนะครับโดยเฉพาะข้าวโพดนี่แหละเพิ่นว่าเพื่อจะได้การช่วยเหลือตามระบบทางราชการต่อไปนี่นะครับเพิ่นก็ให้ระวังสภาพอากาศทั่วไปของลำปางขณะนี้ยังคงอึมครึมนะครับฟ้ามีฝนเป็นบางแห่งนะครับเพิ่นว่าพายุและลมกันโชกสลับกับดอกสลับกับแดดตลอดวันว่าซั่นเพิ่นว่าข่อยก็สิสลับกับดอดว่าซั่นว่า
มองฟ้ามืดครึมฟ้าร้องอึมครึมหน้าเสียวซ้าย สุรพลร้อง
ครับผม
คือฝนตกบ้านพี่ก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกันที่ประจวบคีรีขันธ์
ครับบ้านพี่ไรพร
เหมือนกันไปทุกครอบครัวบ้านมันขึ้นดังครับเธอ
ครับพื้นนาก็ล่มไรแตงก็จมเสียหายไปทั่ว
พี่จึงเหมือนคนหมดตัว
มือ
หมดตัวแล้วนะแก้วตา
อันนี้น่าเนี่ยถามว่าฝนเอ้ยทำไมจึงตก
แต่แต่
บอกว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า
ถามว่าพี่เอ๋ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา
ตอบว่าหัวใจของข้า
คิดถึงบรรณาจึงร้องไห้
คิดถึงแก้วตา จึงร้องคิดถึงมันดาจังไหนคิดถึงแก้วตา
เจ้ ประวัติความเป็นมา
<laughs>
ของบุญบั้งไฟ มาดูคำขวัญเป็นไงประจำจังหวัดหนองคายโอ้ยมันคือบ่คงแต่พะเนี่ยต่อ
นะครับ
มาเบิ่งจังหวัดหนองคายกันมั่ง
น้องค่าย
หนองคายเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวอันดับ7ของโลก
ครับ
นะครับจากอุดรขอนแก่นอุดรแล้วไปหนองคายคำขวัญของจังหวัดหนองคายจ้าเถาะ
ครับ
วีรกรรมปราบพ่อหลวงพ่อพระไสยสะพานไทยลาวประเพณีบุญบั้งไฟประเพณีหนึ่งของภาคอีสาน
ครับ
ซึ่งเป็นของไทยนะครับเพิ่นร่วมไปถึงประเทศลาวด้วยจ้าเถาะ
ครับ
ไทยกับลาวจุดบั้งไฟร่วมกันที่ว่าเป็นบุญบั้งไฟพญานาคโดยมีตำนานมาจากนิทานพื้นบ้านนะครับว่ามันพระแป้นนิทานพื้นบ้านอันนี้คือนิทานพื้นบ้านอีหลีครับพี่น้องครับของภาคอีสานเรื่องนะครับพญาคันคากนะครับพญาคันคากจ้าเถาะเคยบอกไป
บั้งไฟพญานาค ครับ ครับ
2-3 เทื่อแล้วเรื่องผาแดงนางไอซึ่งถือว่าเป็นนิทานพื้นบ้านนะครับ แล้วก็ชาวบ้านบ้านเฮาเนี่ยได้จัดบุญบั้งไฟนะครับเพื่อเป็นการบูชาพญาแถนหรือท้าวเทพ
ครับ
วันสการเทพบุตรเทพบุตรนะครับ
อันนี้มันคนละไฟนะครับอันนี้บั้งไฟอันนี้บั้งไฟพญานาคนะครับ
ครับผมแล้วก็ซึ่ง
อันนั้นมันบั้งไฟเดือนหก
ครับผมซึ่งมีชาวบ้านมีความเชื่อว่าพญาแถนนะครับมีความดูแลนะครับให้ฝนตกแล้วก็ถูกต้องตามฤดูกาลน้ำแล้วก็มีความชื่นชอบแล้วก็เป็นเพิ่นบอกว่าชอบไฟเป็นอย่างมากว่าท่านว่า
ครับ
แล้วก็หากบ้านใดบ่เฮ็ดบุญบั้งไฟหรือบูชาพญาแถนฝนกสิบ่ตกถูกต้องตามฤดูกาลอาจจะเกิดภัยพิบัติกับหมู่บ้านก็ได้
ครับ
แล้วก็ช่วงเวลาประเพณีบุญบั้งไฟก็คือถามว่าจางเข้าเดือนหก
ครับ
ฝนก็ตกพึมพำกบมันก็ร้องงึมงำรังงมไปทั่วท้องนามวนตะข่อยผู้เดียวเด้อ
นะครับผม
อันนี้คือประเพณีบุญเดือนหก
บุญบั้งไฟบุญเดือน 6นะครับ
ครับบุญเดือนหกของทุกปีแต่ว่าหนองคาย
ครับ
เพิ่นก็จัดบุญบั้งไฟพญานาค
บุจัดว่าอะไรครับบุญบั้งไฟพญานาค
อันนี้ก็คืออันโอเปอร์แมนคำขวัญของหนองคาย
<laughs> ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นวีรกรรมของอันนี้คือของดีเมืองอีสาน
ครับ ครับผม
นะครับข่อยก็ว่าไปมาข่อยก็ไล่ไปเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ประเภทนี้บุญบั้งไฟอันนี้เขาเอามามือละประเภทนี้นะครับ
ครับ ครับ นี่12ข้อง14คือกันครับบุญเดือน 6นะครับแต่ว่าอันมืออื่นนี่ครับคือออกพรรษานี่ครับบั้งไฟพญานาคคือบั้งไฟผีสมัยก่อนนี่ครับบ่มีผู้ใดจัดครับมันขึ้นมาเองตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่ครับแล้วก็50
ครับ ครับ
ปีขึ้นมานี่ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายกับพี่น้องชาวหนองคายก็เลยมาเปลี่ยนจากบั้งไฟผีมาเป็นบั้งไฟพญานาคเพราะว่ามันขึ้นวัน15ค่ำเดือน 11พอดีบ่น่าสิเป็นบั้งไฟผีเฮ็ดว่าซั่น
ครับ ครับ ครับ
อันนี้คือความเชื่อตะโบราณ
ครับ
ฮีตหนึ่งนั่นเดือน12มาแล้วล่มว่อยหนาวสั่นเดือนนี้หนาวสะบั้นบ่คือแท้แต่หลังในเดือนนี้เพิ่นว่าให้ลงทอดพายเหือซวงกันบูชาฝูงหน้าโคนาคเน่าในพื้นเพิ่นว่าจังซี่เด้
ครับ
ชื่อว่าอุสุภนาคเน่าในพื้นแผ่น15สกุลบอกไว้บูชาให้ทรงสการ
ครับ
จงให้ทำทุกหมู่บ้านบูชาทานพระนาโคแล้วลงโมทนาดอมชื่นชมกันเล่นกลางเว้นกลางขึ้นให้ละง่มกันเสพจึงสิสุขอยู่สั่งสบายเนื้ออยู่เย็นนะครับมื้อนี้นะครับคือบ่ให้อยู่ซื่อๆนะครับกลางเว้นกลางคืนให้มาลงนะครับพี่น้องครับให้ลงมาเล่นนะครับเป็นวันออกพรรษานะครับ
แมน ให้ลงมาเล่นอยู่ในบ่องไหนจ้าเถอะ
นี่แหละครับคอยชีว่าอยู่นี่มองไฟพญานาคไม่มองได้แน่นะครับอำเภอนะครับอำเภอสงครามอำเภอศรีเชียงใหม่รัตนวาปีนะครับเมืองหนองคายโพนพิสัยปากขาดทาบอนะครับเมืองบึงกาฬเดี๋ยวนี้เป็นจังหวัดไปแล้วนะครับ
ครับ อืมครับ
เดี๋ยวนี้เต็มไปหมดพญาจาพงเต็มไปเบิดด้วย
ครับ
ผู้นักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดอากลากเลยนะครับ
ครับ หลังจากไปเบิ้ง
ครับ
รถฟอร์มูล่าวันอยู่สุรินทร์พี่น้องไปนอนโรงแรมอยู่สุรินทร์อยู่บุรีรัมย์เต็ม
ครับ
หลังจากนั้นก็เลยใส่บุญบั้งไฟขึ้นกัน
นะครับ
นะครับไปทางจังหวัดที่จ้าเถาเว้าเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เดี๋ยวน้องไฟบ้านนี่เอาเรื่องความเปลี่ยนไปเป็นมาจากหน่อยนะครับหนองคายเป็นดินแดนที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานว่าอย่างจาพง
ครับ ครับ
ผนวกกับแม่น้ำโขงนะครับจนก่อให้เกิดเรื่องเล่าอันเร้นลับมหัศจรรย์แปลกประหลาดอยู่มากมายนะครับที่โลกวิทยาศาสตร์นะครับในปัจจุบันหาคำตอบอะไรครับพี่น้องครับว่ามันเกิดอีหยังขึ้นนะครับเดือน15ค่ำเดือน11นี่ลูกไฟพึ่งขึ้นไม่มีสีไม่มีกลิ่นนี่ครับ
ครับ ครับ
แต่ก่อนตาแม่เฮาเนี่ยเพิ่นว่าถามผู้เฒ่าอายุ80ปีนะครับ80ปี เพิ่นเป็นเด็กน้อยผู้เฒ่าเพิ่นก็บอกสู่ฟังคือกันเฒ่าของหนองคายเนี่ยนะครับก็บอกว่าลูกไฟอันนี้15ค่ำเดือน11ขึ้นประจำนะครับ
ครับ ทุกปีมันสิมาเลย
มาเลยครับพี่น้องครับ
ถ้าฮอดมือนี่
โดยความเชื่อของพี่น้องสองฝั่งโขงนี่เป็นการกระทำของพญานาคนะครับ
ครับ
กับพญานาคนี่ดีใจนะครับที่พระพุทธเจ้านี่เสด็จลงมาจากสันดาวดึง
ครับ ครับ
ลงมามือนี่คือมือเปิดโลกนะครับวันที่15ค่ำเดือน11
ครับ คือพระพุทธเจ้านี่สอนบ่ว่าสิมาโปรดสัตว์ไปโปรดเทวดา
ครับ
แล้วก็มาโปรดญาติโยมอยู่ในพื้นแล้วก็พื้นบาดาลไปโปรดพญานาคกันบ่จ้าเถาะ
ครับ ครับแต่ก่อนนี่นะครับบรรพบุรุษของพ่อของแม่ที่เฮาเนี่ยครับสิเชื่อว่าลัทธินี่คือลัทธิงูนะครับ
ครับ ครับ
งูใหญ่เนี่ยครับแต่ก่อนนี่บ่ พระพุทธเจ้า
งูใหญ่ก็คือพญานาคกันบ่
ครับพระพุทธเจ้านี่บ่ท่านได้เผยแผ่เข้ามานะครับบ่ท่านได้เกิดนะครับพระท่านได้เข้ามาเกิดนะครับคนสมัยตามลุ่มแม่น้ำโขงนี่สองฝั่งนี่บ่ว่าสิเป็นลาวเป็นไทยเป็นกัมพูชานะครับสิเชื่อว่าลัทธิเต๋าลัทธิงูนะครับคือบูชาลัทธิงูนะครับเอางูเป็นใหญ่แต่ว่าพระพุทธเจ้านี่ก็เลยมาแสดงอภินิหารนะครับอภินิหารบอกว่าพวกเจ้านี่งมง่ายละครับพระพุทธเจ้าเขามาโปรดสัตว์เขามาเผยแผ่พวกนี้ก็เลยย่อมนะครับย่อมสะโดยดีก
ครับ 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 ครับ
็เลยให้พระพุทธเจ้านี่ประทับรอยนะครับประทับรอยพระบาทเนี่ย
รอยพระพุทธบาทคือมาเหยียบมันบ่
รอยพระพุทธบาทเนี่ย ขับเหยียบไว้ให้พวกผมบูชาแน่กราบไหว้แน่เสด็จบาท้นี่นะครับเพิ่นลงไปใต้น้ำใต้ดินนะครับไปโปรดพญานาค
โอ ครับ ไปโปรดเทวดากับไปโปรด
ครับ
แล้วก็มาโปรดโลกมนุษย์แล้วก็ไปโปรดโลกบาดาลคือพระพุทธเจ้าไปได้ทั้งสามโลกเลย
ครับ อันนี้คือความเชื่อนะครับเป็นบุญกฐินนะครับมื้ออื่นก็จะมีการตักบาตรเทโว
ครับผม ครับ
นะครับเพราะว่าเพื่อว่านี่หลังจากเพิ่นลงไปโปรดสัตว์พญานาคแล้วเพิ่นก็เสด็จขึ้นไปสั้นดาวดึง
ครับ ครับ
ไปเทศให้แม่เพิ่นฟังแม่พระพุทธเจ้าเนี่ย
คือไปโปรดเทวดาแล้วก็ไปโปรดแม่พระมารดาที่ตายไปแล้วเสือว่า
ครับ บ่ได้เทศ
ไปอยู่สวงสวรรค์
ครับผม
คือพระพุทธเจ้านี่เทศจะต่อไปเทศถือว่าพระพุทธเจ้านี่สิไปสอนเทวดาแล้วก็สีมาสอนโลกมนุษย์แล้วก็ไปโปรดทั้งสามโลกเลยทั้งพื้นบาดาลนะครับ
ครับ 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 นี่แหละครับคือความเชื่อของพี่น้องเศร้าหนองคายเศร้าสองฟังโค้งนะครับมีตำนานตัวเรื่องพญานาคนี่นะครับ
ครับ ครับมันเป็นไงบอกสู่ฟังกันหน่อย
ผมสิว่าตำนานพญานาคสู่ฟังพี่น้องครับอันนี้ ก็ต้องบ่เชื่อกับบ่ลบหลู่นะครับ
ฟังไว้
ฟังไว้นะครับ
ถือว่าประดับความรู้
เพราะว่าหลวงปู่มั่น
ครับ
ภูริทิโตภ
ภูริทัตโตู
ริทัตโตนะครับเพิ่นก็เคยไปเทศอยู่บ้านสามผงเพิ่นว่าเคยประเทศเนี่ยอยู่จังหวัดนครพนมบ้านสามผงพญานาคก็มานั่งฟังเพิ่นคือกันอันนี้เพิ่นยืนยันได้ว่าท่านเพิ่นว่านะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก่อนอื่นเนี่ยครับพี่น้องครับพญานาคนี่มีอยู่สองตัว
ครับ
พุทโธนาคกับสุวรรณนาค
พุทโธนาคกับสุวรรณนาค
ครับเป็นเซี่ยวเหยเกยหักกันนะครับเพื่อนกันนะครับอยู่หนองแสหนองแสอยู่ไสครับพี่น้องครับอยู่ทางใต้มณฑลยูนาน
ครับ ครับ
ของประเทศจีนซุมื้อนี้นะครับหนองแสนี่คืออยู่ทางจีนพุ่นแหละครับหนองแส
ครับผม ครับ
ได้สู้กันครับพี่น้องครับ7 ปีเต็มๆนะครับ
ระวังนาคสองตนนี้
ครับแต่ก่อนนี่เป็นเพื่อนกัน
ครับ
เป็นเพื่อนกันมีลูกน้องประมาณคนละ5,000 6,000 คนนะครับ
อืม
สุวรรณนาคกับพุทโธนาคมือหนึ่งพุทโธนาคครับได้ออกไปหาอาหาร
ครับ
นะครับก็ได้ไปได้กุญช่อนกุญช่อนนี่คือสร้างมันบ่พญาวงศ์เอาเนื้อสร้างนี่มาแบ่งสุวรรณนาคนะครับพร้อมขนเป็นพยานพร้อมเด้
ครับ ครับครับผม ครับ
เนื้อสร้างกับขนสร้างมาเป็นพยานนะครับนี่ก็กินกันอิ่มน้ำสำราญ
เป็นเซียวเหยเคยหัก
เที่ยวหวยเกยหักกัน
กูไปได้แนวอยู่แนวกินกูเก่ามาปั่นมึงนะเซียวเด้อ
แม่นะครับแต่ว่ามีขอตกลงกันบอกว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งออกไปหาอาหาร
ครับ
ฝ่ายหนึ่งสิหยุดนะครับเพราะว่าลูกน้องสิฆ่ากันนะครับอันนี้สัญญากัน
ครับ อ๋อ ครับ
นะฝ่ายสุวรรณนาคไปหาอาหารบ้าง ได้หมิ่นครับพี่น้องครับ
ได้เม่นที่มีขน
หมิ่นที่มีขนใหญ่ๆเท่านิ้วก้อยนี่นะครับแล้วก็เอาขนกับเนื้อเหม็นนี่ไปให้พุทโธนาค
ครับ ครับ
ครับพุทโธนาคเมื่อได้เห็นขนเหม็นแล้วครับกับเนื้อมันแตกต่างกันครับพี่น้องครับ
เนื้อสร้างหลาย
เนื้อสร้างหลาย
แต่ว่าเนื้อเม่นมันน้อย
ครับขนไง
แถมไม่มีขนอีก
ครับผมขนนี่คือไงเนื้อคือได้หน่อยถ้าขนสร้างหน่อยนึงคือได้เนื้อหลายเกิดบ่พอใจครับเอาเนื้อขนเหม็นนี่ไปขึ้นนะครับแล้วกำชับลูกน้องบอกว่าต่อไปนี้นะครับกูไม่รักมึงอีกแล้วเพื่อน
อืม อ่า อ๋อ อ่า เราความเป็นเพื่อนขาดกัน
ขาดกันนะครับแล้วก็สุวรรณนาคมันบ่แม่นจังสันเพื่อนเหม็นน่ะมันขนไงก็จริงแต่ว่ามันโตน้อย
อ่า อ่า อ่า
แต่ว่าเพื่อนนี่บ่ฟังครับพี่น้องครับยกพ้นสู่กันนะครับ
อ๋อ
ยกพ้นสู่กัน 7 ปีเต็มๆเดือดร้อนถึงพระอินทร์นะครับ
ครับ นาคก็มีสีเหลืองสีแดงคือกัน
<laughs> เดือด
นี่แหละคือ
โอ้ยเวลาสิเบิดซ้ำพอใหญ่ฮะ
ถ้านาคมีเหตุผลจักหน่อยนะครับคือใส่หลักวิทยาศาสตร์หลักวิทยาศาสตร์คือวิชาที่ว่าด้วยโลกแห่งความเป็นจริงสามารถพิสูจน์ได้บ่เป็นตไสยศาสตร์
ครับ ครับผม ครับผมบัดนี้เพิ่นก็ได้ไล่นาคนี้นี่ก็แตกกันลงมาตามลุ่มแม่น้ำโขงตัวพญาจาพงแม่น้ำซี่แม่น้ำมูลมือนี่มิตรพญานาคเป็นผู้ขุดมืออื่นจังสิเว้าสู่ฟังพี่น้องครับ
ครับผม ครับผมครับ ครับ ครับผมอ่ะ มืออื่นจังสิบอกต่อไปมือนี้ขอสิลุกขึ้นฟ้อนสบายดีครับพี่น้องครับขอบคุณน้องนุชน้องนุชส่ง
สบายดีครับ
SMS มา3 SMS จากชุมพรครับ
ครับผม
ไปบ่ลา ไปเหตุการณ์ หลอน
เว้าให้มันต่อกันได้บ่ได้บ่
ไปบ่ลาอ้ายสิพาไปแห่กันหลอน
เออ
พาเจ้าฟอนย้อนเหยาะเหยาะเลาะอ้อมบ้าน
น้องบ่เคยขัดใจเรื่องบุญศีลกินทาน ไอ้มาส่วนไปเฮ็ดกันสิได้ขึ้นสวรรค์นำกันสองคน
ดนตรีห่าวผู้สาวผู้บ่าวสนุกสาว